Hollywood Game Night Thailand
มาเกตมา
เก็บไปก่อนเลย
เบเบ้
อยากเห็น
เดี๋ยวช่วยให้
ผ่าน
หมวดหมู่ต่อไปเป็นสายพันธุ์นกนวลนาง นวลนางคือหนังสือโป๊
หนูเคยดูเหรอลูก หนูเคยดูคอลัมน์ไหน
อนิภรณ์
แมงกะพรุนพระจันทร์
มันมีหยัง
มันมี หมดเอง ต่อจากนี้เป็นหมวดหมู่ใหม่ครับคำราชาศัพท์ที่มีความหมายเกี่ยวกับร่างกาย
ที่ต้องมาแข่งเกมกับแก๊งซุปตาที่ไม่มีใครยอมใคร พิมพิมประภา ไอซ์อภิษฎา และกอล์ฟอนุวัฒน์
อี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 
อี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 
สองลัก
สองลักมาคุณนายมาคุณนายคุณนายคุณนายตอบถูก
เบาเดี๋ยวลูกหลุด
อีอะไรล่ะ
งานนี้ใครจะเบิกทางคว้าชัยให้คนทางบ้านเข้าไปคว้าเงินรางวัล 100,000 บาท ไปชมพร้อมๆกันณบัดนาว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมาปาร์ตี้กันดีกว่าครับ Hollywood Game Night Thailand สนุกกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้อยากจะนั่งตามสบายเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเอา drink แดงดังออกมาให้จ้า
ผมอยากนั่งฝั่งนู้นนะครับ
ทำไมคุณถึงอยากนั่งฝั่งนู้นทำไมคุณแท็กมีความอารมณ์ดีอย่างไรเหรอครับเนี่ย
อะไรนะครับ
อยากมองฝั่งนี้
ผมบอกเลยว่า
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับโซฟาเหรอ ไม่เกี่ยวกับโซฟานี้
มันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยวันนี้
อ๋อมองทางนู้น
วันนี้
ว่าพี่เกดนึกว่าอยากไปใช่พี่เกดใช่พี่แท็กไปนู่นเลยปะ
ไม่เอาอยู่นี้
อยากไปนั่งข้างพี่เกด
ชอบ
อยากมอง
วันนี้บอกเลยว่า4เทปก็ได้
4เทปก็ได้
หมดเลย
อ้าวอยากร้องอยากเต้นซีสมาย วันนี้เราจะปาร์ตี้กันนะครับกับแก๊งซุปตาตัวพ่อตัวแม่ของวงการบันเทิงนะครับผมเริ่มจากเซตแรกก่อนเลยนะครับขอต้อนรับคุณแทคภรัณญูคุณลูกเกดเมทินีและคุณแนทอนิภรณ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และหัวหน้าทีมของเขาครับคุณจิ๋วจิ๊ก เป็นไงครับแล้วผมจะเหนื่อยมากกับหัวหน้าทีมเพราะว่าคุณจิ๋วจิ๊กครับตกลงว่าทำอาชีพอะไรครับ
ตอนนี้เป็นพิธีกรค่ะเป็น MC แต่ว่าใกล้จะปลดเกษียณแล้วค่ะตอนนี้
ทำไมอะยังเด็กอยู่เลย
อายุเยอะแล้วค่ะ
เกษียณด้วยเหรอคะ
จะปลดเกษียณแล้วค่ะ
เลยถ้าเกิดคุณปลดเกษียณแล้วล่าแล้วล่า ถ้าได้100,000เอาไปทำอะไร
จิ๊ดทำร้านเช่าชุดไทยด้วยค่ะก็อาจจะเอาไปเติมร้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
อยู่บ้านบึงหัวกุญแจค่ะชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ใช่แล้ว
สำหรับใครก็ไปแล้วแต่ไปจัดอีเวนท์ที่นั่นนะครับผมนี่เราขึ้น map ให้เลยนะครับ Google Map เผื่อจะไปไงดีไหม
ดีค่ะ
มาปะทะแก๊งนี้ครับแก๊งหน้าฉ่ำหุ่นเลิศเชิดสวย
โอ้โห
ขอต้อนรับ
ด้วยชื่อของทีมขอย้ายไปอยู่
<laughs>
อะไรนะชื่อแก๊งขอเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้
หุ่นเลิศเชิดสวยนะครับหน้าฉ่ำหุ่นเลิศเชิดสวยนะครับขอต้อนรับนะครับคุณก๊อฟคุณลูกเกดคุณไอซ์และคุณพิมพ์
เดี๋ยว
อะไร
ต้องตั้งชื่อทีมผิดขอโทษนะฮะ
ครับ
ทีมนู้นเอาแม่มาด้วยเหรอทีมนู้นเอาแม่มาด้วยเหรอ
เล่นเองเคลียร์เองเว้ย อ่ะทีมนี้หัวหน้าทีมของเขาคุณออฟครับสวัสดีครับ คุณออฟทำอาชีพอะไรจ๊ะ
ทำธุรกิจครอบครัวครับ
ธุรกิจครอบครัวของเรา มันเกี่ยวข้องกับอะไร
ฟาร์มหมาครับฟาร์มหมาแมวครับ
ฟาร์มหมาแมวพันธุ์อะไรพันธุ์อะไรที่คุณพ่อ
มีเกือบทุกพันธุ์เลยครับมีชิบะคอกี้ชาวชาวอลาสกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชื่อฟาร์มว่าอะไร
Lovely Dog Thailand ครับ
Lovely Dog Thailand ใครอยากได้หมาแมวติดต่อได้เลยใช่ไหมพันธุ์ดี
พันธุ์ดีครับ
ถ้าเกิดได้100,000เอาไปทำอะไรอ่ะ
น่าจะไปให้คุณยายครับ
เฮ้ยทำไมถึงให้คุณยายไหนเล่าให้ฟังสิ
คุณยายเขาชอบซื้อหวยครับเป็นทุนให้เขา
นึกว่าจะไปทำบุญคุณยายซื้อหวยแล้วหลานก็ส่งเสริมด้วยยายเคยถูกบ้างไหม
เคยครับถูกกินครับ
อ๋อถูกกิน ก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็ความหวังอยู่ที่รายการนี้แล้วล่ะนะครับเราจะแข่งกันทั้งหมด5เกมด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวสิลี่ลืมใครหรือเปล่า ลี่ลืมใครหรือเปล่า
โอ๊ย
แนะนำน้องเขาก่อนสิลี่ลืมใครหรือเปล่า
แล้วก่อนแข่งขันเกม น้องข้างหน้า2คนแนะนำตัวนิดนึงนะครับมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้
แนะนำก่อนแนะนำก่อน
เอาแนะนำตัวกับกล้องนี้หน่อยชื่ออะไรคะ ชื่ออัน
ชื่ออังเหรออังอัง
ชื่ออังแล้วชื่ออะไรคะ ชื่อหยกอังกับหยกนะครับเป็นสมาชิกใหม่ของบ้านเรา ขอบคุณนะครับอย่าให้สายตาฝั่งนี้แทะโลมคุณ
พอใจแล้วไอ้ส่วนเราไม่ต้องอยู่นั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาปุ๊บก็เริ่มแลกไลน์กันได้นะฮะ แข่งกันทั้งหมด5เกมด้วยกันหัวหน้าทีมไหนมีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตนะครับเพื่อชิง 100,000 บาท พร้อมแล้วเริ่มกันเลยครับเกมนี้เห็นอยู่ตรงนี้แล้วปั๊มโป่งรามา ผมจะมีคำใบ้ แล้วคุณก็ตอบมาเป็นชื่อหนัง ผมจะมีชื่อของพวกคุณเจาะจงอยู่บนการ์ดแห่งนี้แล้วใครตอบไม่ทันใครตอบผิดขึ้นมาปั๊มหนึ่งทีเราเล่นกันจนกว่าปั๊มทีหนึ่งลูกโป่งมันจะฟื้นขึ้นมา
จะแตก
จะแตก ซึ่งผมเนี่ย ไม่รู้จักมานานมากแล้ว สมมติว่าผมกดนิดเดียว สมมตินิดเดียว นิดเดียว
ไม่เอา
นี่เชื่อไหมว่าถ้าเกิดว่าคนไม่ได้ดูจอเนี่ยแล้วฟังเสียงอย่างเดียวเหมือนทำอย่างอื่นว่ะ นี่นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห มันไม่นิดนะพี่ลี่
เดียวเลยเนี่ย
นิดเดียวมันเป่งออกได้เยอะหลายทิศทางเริ่มที่คุณแท็กก่อนเลยนี่
เดี๋ยว พี่ลี่เอาฝั่งนู้นก่อนสิ
คำใบ้ นี่คือหนังเรื่องอะไรคำใบ้ ตำแหน่ง ติ๋งติ๋ง
ฮะ
ตำแหน่ง ติ๋งติ๋ง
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 ที่หยด
ที่หยดถูกต้อง
พี่ได้ยินใช่ไหม
เก่งมากพี่แท็ก
ตำแหน่งติ๋งติ๋ง
ตำแหน่งไง
ตำแหน่งคืออะไร
ตำแหน่งอะที่ แล้วก็หยดอะติ๋งติ๋ง พี่ก๊อฟครับนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับคำใบ้คือคำเรียกผู้หญิงแบบไม่สุภาพ แฟนขวัญในเรื่องแผลเก่าขับรถเร็ว
อีเลียมซิ่ง
อีเลียมซิ่ง
เดี๋ยว
ตายเลย
ขอจูนแม่เกดก่อนถ้าหนังไทยขอจูนแม่เกดก่อนแม่เกดใจเย็นนะแม่คิดอะไรพูดไปก่อน
เดี๋ยวถ้าใครจะพูดอะไรกระซิบดังๆหน่อยได้
คุณลูกเกดครับคำใบ้ วิญญาณ2 บวก 1ค่าเงินไทย
ผี3 บาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกไว้ถูกไว้โอ้
เดี๋ยวใครเล่นใครเล่น
เฮ้ยสุดยอดเลยผี3 บาท
เกี่ยวกับอะไรมันเกี่ยวกับอะไรเรื่องมันเกี่ยวกับผีอ๋อเกี่ยวกับเงิน3 บาท
เไอ้แท็กช่วยแล้วอย่าไปอธิบายผิดเรื่องผิดเรื่อง
ขอโทษครับ
คุณไอซ์ครับ การทดสอบของขลัง
จอมเวทขมังเวทจอมขมังเวท
จอมขมังเวทใช่ไหมครับกรรมการ มันคือภาพยนตร์เรื่องโลงของ การทดสอบของขลังคุณไอซ์ครับเชิญขึ้นมาปั๊มขึ้นลงสุดหนึ่งทีครับ
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้ไม่โดนไม่แตก
ไม่แตก
ครั้งแรกไม่แตกแน่นอน
ไม่แตกใช่ไหม
ถ้าแตกก็เกินไปอันนี้จริง
ไม่แน่
ไม่แตกไม่แตก
มันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ครั้งแรกจะแตกเลยเป็นไปไม่ได้
ครั้งแรกก็แตก
ครั้งแรกแตกเลยเหรอ
ฟึดฟึดแล้วอยู่นี่นะ
โอเค
ไอ้ปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องยืนอยู่ตรงนี้จนกว่าจะมีใครผิดอีกคนหนึ่งมาแทนที่คุณ
ไม่ต้องขึ้นสุดลงสุดแต่
เอาแค่นี้แล้วแต่กดลงไป
มันมาทางนี้ว่ะ มันมาทางนี้
อ่ะต่อเลยครับคุณนัทครับ
ฉันไม่มีสิทธิ์ได้กลับไปนั่งหรอก
ไม่นั่งแล้วคุณต้องอยู่ตรงนี้จนกว่าจะมีใครผิด คุณนัทครับ ใช้เรียกผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก่อนเป็นพระ
ใช้เรียกผู้หญิงก่อนแต่งงานแล้วก่อนเป็นพระเหรอ นางนาคน
างนาค
เมื่อกี้ฉันคิดว่านางชี
พิมพ์
ที่อยู่เหมือนกันน่ะ
คุณพิมพ์ครับ ส่องมาจากหลอดไฟ ผีถอดหัว
แสงกระสือ
กระสือครับ
แสงกระสือ
แสงกระสือถูกต้อง มาฝั่งนี้ครับหัวหน้าทีม
น่าดีๆนะ
ตามกฎของเราเนี่ยนะครับห้ามช่วยกันเลยนะครับ
ใครช่วย
สังเกตไม่เคยมีการช่วยกันเลยเห็นไหมไม่มีเราไม่มี
เขาไม่ช่วยกันหรอกใครช่วยไม่มีใครช่วยหรอก
คำใบ้ของภาพยนตร์เรื่องนี้คืออาหารประจำชาติไทย
โอ้โห
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
กินผัดไทย
นี่ไงช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหนช้างกูอยู่ไหน
น้องเก่งมากเลย
เก่งมากไม่มี
นี่ดูคุณน็อตทำตาปิบ
ไม่ได้ช่วย
ไม่มีคุณน็อตพร้อมนะนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรครับอดีตดูโอคู่มดไพ่พระราชา
โฟคิงครับ
โฟคิงกลับมาที่คุณแท็กต่อครับ และตอนนี้ถ้าแท็กช่วยไม่ได้
ไม่มีใครช่วยกัน
ไม่ช่วยกันเลย
รายการนี้ไม่มีช่วยกัน
มันหนาวไง
มันหนาวแอร์เย็น
พร้อมนี่คือภาพยนตร์เรื่องอะไรพื้นที่ปลูกข้าวระดับเสียง1+1
อะไรนะ
พื้นที่ปลูกข้าว ระดับเสียง1 บวก 1ไปจ้ะนั่งที่
ฉันไม่นั่งก่อนนะเธอทำมาแล้ว
พอ ทีมนี้
ยาก
แท็กนึกไม่ออกที่เหลือช่วยอะไรไม่ได้
ยากนามันต้องมีนา
นาอะไร
นาซีเบลนาเบล
อะไรวะ
พื้นที่ปลูกข้าวนาระดับเสียงก็คือคีย์1 บวก 1 เท่ากับ2นาคี2มาปั๊ม
อะไรวะพี่แท็ก
อุ้ยมันปิ้นมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันไปปิ้นไปทางแกนั่นแหละ
ถ้าคุณไม่ระเบิดไอ้ก๊อฟโดน แน่ๆเพราะอันต่อไปยาก
ยังไงก็แตก
ฮะ
ยังไงก็แตก
ไม่มันอาจจะไปได้อีกนิดนึง
ไม่นิดแล้วแตกเลย
หนึ่งปั๊มนะครับหนึ่งปั๊ม ฟึดฟึด
พอแล้ว
ปล่อยดิปล่อยให้มันลงสุดดิเดี๋ยวมันเยอะ
นี่แค่กดนิดเดียวนะเนี่ย
ไอเดียวผมไม่เท่าไหร่เป็นอะไรกัน
เดี๋ยวแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แน่ยืนอยู่ ยืนต่อไป เอาละยังอยู่
ผมปั๊มเลยได้ไหม
ฮะ ไม่คุณอาจจะ ตอบได้หนังเรื่องอะไรครับ การต่อสู้ของจีน หลินปิงหลินหุย
วัดเส้าหลิน
แพนด้ากังฟูแพนด้ากังฟูแพนด้ากังฟูแพนด้า
กังฟูแพนด้า
แค่นั้นใช่ไหมกังฟูแพนด้า
คำถามเมื่อกี้มีอะไรนะ
การต่อสู้ของจีน หลินปิงหลินหุย ใช่หลินปิงหลินหุย
อะไรคำตอบ
ต้องมีสองกังฟูแพนด้าสองเพราะว่ามันมีหลินปิงกับหลินหุย หลินปิงหลินหุยอุตส่าห์พูดหลินปิงหลินหุยแล้วไปตอบตัวเดียวได้ไงเล่า
ก็แพนด้าไง
แพนด้าสองไงมันมีสองตัวอ้าวพวกเรา หลบให้ดี
ผมว่าไม่แตกอ่ะป่ะ
แตกจริงเหรอ
นั่นเลย เสียวอ่ะ
เอาขึ้นนิดเดียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วกดไป จบเกม มันเป็นการวางหมากของคุณแทคภรัณญูใช่ป่ะปลิ้นมาจนสุดไม่น่าเชื่อว่าตะกี้ไม่ยอมแตก
ไม่แตกไม่แตก
ตรงที่ของคุณ
แตกตรงพี่ก๊อฟ
ก็บอกแล้วถ้าวางแผนดีๆนี่เสร็จเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หัวหน้าทีมของเราครับ คุณจิ๋วจี๊ดนะครับ คะแนนนำอยู่ 4-0 คะแนน เกมหน้าเดี๋ยวกลับมาอักษรนำคำตอบสักครู่เดียว
สำหรับเกมปั๊มโป่งรามานะคะ ก็เป็นเกมแรกหวาดเสียวเลย แต่เราก็ทำคะแนนได้ดีนะคะนำไปก่อนเลยจ้า 4-0 นะคะเพราะฉะนั้นเกมหน้าเราจะทำให้ได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนค่ะ
เราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ว่าชื่อภาพยนตร์ผี
คนอวดผีคนอวดผี ไม่ได้
คนอวดผีในรายการ เอามาแล้วเอามาหมดเวลา